ฮัลโหล สวัสดีค่ะน้องๆ เมื่อวานนี้มีใครฟิตสมองด้วยการหลับตาอาบน้ำกันบ้างหรือยัง วันนี้พี่นัตตี้มีอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นเซลล์สมองให้แข็งแรงยิ่งขึ้น วิธีนี้เนี่ยจะปฏิบัติก่อนหลับตาอาบน้ำก็ได้นะ นั่นก็คือการฝึกใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนะคะ เพื่อแปรงฟัน ไม่ว่าจะเป็นการหมุนฝาหลอดยาสีฟัน ป้ายยาสีฟันบนแปรง จนถึงกระบวนการแปรงฟัน ยกแก้วน้ำบ้วนปาก ซึ่งการใช้มือข้างที่ไม่ถนัดทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ใช้ได้กับกิจกรรมอื่นๆอีกด้วย เพราะเป็นการฝึกการกระตุ้นสมองนะคะ ส่วนที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน ให้เริ่มสั่งการ เพื่อปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ที่สมองซีกนี้ไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมค่ะ มีการวิจัยนะคะ ค้นพบว่าการฝึกเช่นนี้เนี่ยส่งผลให้วงจร และเครือข่ายสมองใน ส่วนเยื่อหุ้มสมองคอร์เทกซ์ที่ทำหน้าที่ควบคุม และรับคำสั่งจากมือ มีการขยายตัวอย่างมาก และในอัตราที่รวดเร็วอีกด้วย หรืออาจลองทำสิ่งต่างๆ ด้วยมือข้างเดียวก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะน้องๆ ลองไปทำดูนะคะ เพื่อฝึกสมองของเราให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ ตอนนี้ได้เวลาไปชมการ์ตูนกันแล้วค่ะ